ก็เราอะเติมน้ำมันผิดเองโอเคไหมคะตรงนี้นะ แต่ถ้าเกิดว่าพี่เอาเข้าศูนย์แล้วเนี่ยมันมีปัญหาแค่1,000 2,000เนี่ยไม่เป็นไร นะพี่ถือว่าพี่ช่วยเรานะ ก็เราอะเติมน้ำมันผิดเองโอเคไหมคะตรงนี้นะแต่ถ้าเกิดว่าพี่เอาเข้าศูนย์แล้วเนี่ยมันมีปัญหาแค่1,000 2,000เนี่ยไม่เป็นไร นะพี่ถือว่าพี่ช่วยเรานะเพราะพี่เพิ่งไปทำบุญมา แต่ถ้ามันหนักกว่านี้นะคะผู้จัดการอันนี้ก็ทางปั๊มเนี่ยก็จะต้อง มา take care ดูแลตรงนี้น้องก็ต้องถือว่าโดนโทษไปนะคะ ตรงนี้ แต่ถ้าพี่แค่1,000 2,000พี่ไม่เป็นไรนะพี่ถือว่าโอเค นะน้องก็เอาเป็นบทเรียนแล้วกัน ก็อย่าให้มันเป็นอะไรกันแล้วกันนะคะ อย่างนี้ดีกว่านะ
เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ได้รับความสนใจอย่างมากในโลกออนไลน์ครับ หลังจากที่ผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้มีการโพสต์คลิป ซึ่งเป็นคลิปขณะที่หญิงเจ้าของรถหรูกำลังเตือนน้องพนักงานในปั๊มแห่งหนึ่ง เนื่องจากว่าน้องพนักงานคนดังกล่าว เติมน้ำมันให้ผิดครับ โดยในคลิปหญิงเจ้าของรถบอกว่า ถ้าเอารถไปเข้าศูนย์ แล้วค่าเสียหายแค่1,000 2,000ก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าค่าเสียหายมากกว่านั้น ก็อาจจะต้องให้ทางปั๊มช่วยรับผิดชอบครับ อย่างไรก็ตาม ทางผู้โพสต์เผยว่าเจ้าของรถไม่ได้เอาเรื่อง และนำรถไปเข้าศูนย์เอง ส่วนสาเหตุที่ยังไม่อยากเอาเรื่องนั้น ก็เพราะว่าถ้าเอาเรื่องกับทางปั๊มน้องพนักงานก็จะโดนหักเงินนั่นเองครับ ส่วนในโซเชียลก็มีทั้งเสียงชื่นชม และเสียงวิพากษ์วิจารณ์ครับ แต่อย่างน้อยก็ต้องขอบคุณแทนน้องพนักงานจริงๆครับ
ก็เราอะเติมน้ำมันผิดเองโอเคไหมคะตรงนี้นะ แต่ถ้าเกิดว่าพี่เอาเข้าศูนย์แล้วเนี่ยมันมีปัญหาแค่1,000 2,000เนี่ยไม่เป็นไร นะพี่ถือว่าพี่ช่วยเรานะเพราะพี่เพิ่งไปทำบุญมา แต่ถ้ามันหนักกว่านี้นะคะ ผู้จัดการ อันนี้ก็ทางปั๊มเนี่ยก็จะต้อง มา take care ดูแลตรงนี้ น้องก็ต้องถือว่าโดนโทษไปนะคะ ตรงนี้ แต่ถ้าพี่แค่1,000 2,000พี่ไม่เป็นไรนะพี่ถือว่าโอเค นะน้องก็เอาเป็นบทเรียนแล้วกัน ก็อย่าให้มันเป็นอะไรกันแล้วกัน นะคะ อย่างนี้ดีกว่านะ